วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดแสดงพระราชกรณียกิจและพระราชดำรัสเรื่องผ้าไทย รวมทั้งตรานกยูงพระราชทาน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทยให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยจำนวนสี่ชนิดได้แก่ นกยูงสีทอง นกยูงสีเงิน นกยูงสีน้ำเงิน และนกยูงสีเขียว และยังมีนิทรรศการแสดงประวัติของสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือ สสทวท และองค์กรสมาชิกของสหพันธ์สมาคม ตลอดจนภาพ เก้าสิบ ต้นแบบผ้าไทย พร้อมข้อคิดและแรงบันดาลใจการมีส่วนร่วมส่งเสริม และสนับสนุนผ้าไทย จากนั้นทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์โครงการสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสหพันธ์สมาคมจัดขึ้นในแนวคิดไทยนิยม เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพัฒนางานหัตถศิลป์ไทย มรดกทางภูมิปัญญาให้เป็นที่แพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผู้สนับสนุนการจัดงาน และผู้เป็นต้นแบบสนับสนุนการใช้ผ้าไทย เก้าสิบ ต้นแบบ สยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ เพื่อเชิดชูเกียรติ ยกย่องและส่งเสริมให้เป็นผู้สืบสานภารกิจด้านผ้าไทย ไว้เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยสืบไป มีการกำหนดแนวทางให้ครอบคลุมกลุ่มต่างๆ เก้า ประเภทได้แก่ นฤมิตภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการถักทอผ้าไทย จินตภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการออกแบบลวดลายผ้าไทย เชิดชูภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการเชิดชูสนับสนุน และต่อยอดผ้าไทย วิวัฒน์ภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการพัฒนาผ้าไทย ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี บูรณาภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการดีไซน์ผ้าไทย ดีไซเนอร์ เอกวลันภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบผู้นำในการสืบสานและอนุรักษ์ผ้าไทย สสทวท สารธำรงภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบสมาชิก สสทวท ผู้สืบสานการสวมใส่ผ้าไทย สตรีรักภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบสตรีแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทย เป็นสตรีซึ่งสวมใส่ผ้าไทยไม่ต่ำกว่า สิบ ปี และบุรุษรักภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบบุรุษแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทย เป็นบุรุษซึ่งสวมใส่ผ้าไทยไม่ต่ำกว่า สิบ ปี จากนั้นทอดพระเนตรการถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการแสดงชุดสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ประกอบด้วยวีดิทัศน์ชุด เก้าสิบ ต้นแบบสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์และการแสดงแบบเสื้อชุดผ้าไทยสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ผ้าไทยร่วมสมัยไทยนิยม โดยคำนึงถึงการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยสามารถสวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทุกโอกาสและคงไว้ซึ่งเสน่ห์ความเป็นไทยสร้างความนิยมและความภาคภูมิใจในการสวมใส่ผ้าไทยได้จริงในชีวิตประจำวันและสร้างกระแสนิยมการแต่งกายด้วยผ้าไทยรวมทั้งเพื่อต่อยอดให้ผ้าไทยเป็นที่นิยมแพร่หลายในประเทศไทยและเผยแพร่สู่สากล